ในเรื่องราวของน้ำค่ะคุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชมไปดูปัญหาภัยแล้งที่จังหวัดลำปางกันนะคะซึ่งจังหวัดลำปางค่ะได้มีการนำสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการบริหารจัดการน้ำแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่อำเภอเกาะคาค่ะ จังหวัดลำปางและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางค่ะนำโดยนายคมกฤษเจริญพัฒนสมบัติหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำปางและนางสาวจันสวยบุญนำมาประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางร่วมนำคณะสื่อมวลชนค่ะได้ลงพื้นที่อำเภอเกาะคานะคะเพื่อมีการติดตามและเยี่ยมชมผลการดำเนินงานพัฒนาพื้นที่การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในโครงการด้วยนะคะตามนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลในการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและการซ่อมแซมระบบระบายน้ำนะคะในลำน้ำแม่ยาวในเขตชุมชนบ้านมะกอกนาบัวหมู่ที่ 4 ตำบลไหลหินอำเภอเกาะคาค่ะซึ่งก็จะแล้วเสร็จนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2562 ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะทางนี้จากเหตุน้ำป่าไหลหลากเมื่อเดือนตุลาคม 2561 ค่ะก็ทำให้ฝายน้ำล้นทุ่งหัวขวานั้นพังเสียหายรวมถึงแนวตลิ่งลำน้ำแม่ยาวถูกกระแสน้ำพัดทรุดตัวลงมานะคะทางจังหวัดลำปางโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองค่ะก็ได้ขอรับงบรายจ่ายประจำปี 2562 จำนวน 3,600,000 บาทนะคะสมทบกับงบประมาณจ่ายขาดเงินสะสมของเทศบาลตำบลไหลหินอีกจำนวน 700,000 บาทมาใช้ในการขุดลอกลำน้ำพร้อมกับก่อสร้างเขื่อนกำแพงหินป้องกันตลิ่งลำน้ำแม่ยาวทรุดขึ้นมานะคะเพื่อจะเป็นการช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในช่วงน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ซ่อมแซมระบบระบายน้ำลำน้ำแม่ยาวอีก 50 เมตรเพื่อใช้สำหรับพันน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรมีชาวบ้านพื้นที่ 4 หมู่บ้านค่ะจำนวน 475 ครัวเรือนได้รับประโยชน์จากโครงการนี้นะคะโดยตัวแทนกลุ่มชาวบ้านก็ได้บอกว่าขอบคุณนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันค่ะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ